สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะคะ มีบุญบั้งไฟ มีการ
อาจจะเป็นบุญเลอะเทอะนิดนึง
ใช่ค่ะแล้วก็มีการไล่ไล่ตีกันด้วยนะคะ
นะ
ในงานนั้นนะคะ
ครับ
กรมหลวงสรรพสิทธิ์นะคะ ที่ได้มาดำรงนะคะ เป็นเจ้าเมืองของเมืองอุบลราชธานีท่านเห็นว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยน ก็เลยเราก็เลยเลิกเลิกจากบุญบั้งไฟนะคะ มาเป็นการแห่เทียนตั้งแต่ บัดนั้นเป็นต้นมานับถึงตอนนี้
นับถึงวันนี้ก็คือ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสิบห้าปีนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ
ค่ะ
ได้สัมผัสบรรยากาศ ในช่วงจะเข้าฤดูฝนครับ เรียกฝนครับ
ค่ะ แล้วครูสัมภาษณ์คะ แล้วพญาแถน พญาแถนที่อยู่ข้างหน้ากับพญาคันคากนี้เป็นยังไงคะ
พญาคันคากนะ โอ้ประวัตินี่ยาวนานมากนะพญาคันคากนี่ จะต้องมีการต่อสู้กันละนะครับ ถ้าท่านอยากดูพญาคันคากใหญ่ต้องไปดูที่ร้อยเอ็ดนะครับ
โอ้โห นี่ลีลาไม่ย่อยเลยนะคะ
นี่เร่งจังหวะกันแล้วครับ
โอ้โห
เอ้ย
ปรบมือให้กับนะคะกลองยาวของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ เป็นลูกศิษย์ของเราเองนะคะ
เออ เนี่ย การ ตีของยาวต้องมีลีลานะครับ มีสีสันลีลาไม่ธรรมดานะ
เรียกว่าสมกับเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับอาชีวะจริงๆนะคะ เป็นสถานศึกษา รางวัลพระราชทานระดับอาชีวศึกษานะคะ ขนาดใหญ่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ครับ คึกคักทีเดียวนะครับ กลองยาวชุดนี้นะความหนักแน่นสนุกสนานครับ
โอ้เราแทบจะไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะคะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะเราจะมา ยนโฉมความยิ่งใหญ่และก็ความงดงามของเทียนพรรษาอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนอุบลราชธานีนะคะ เพราะว่าเราได้รับรางวัลนะคะ เป็นรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ซึ่งพระราชทานถ้วยรางวัลให้นะคะ ปรบมือให้กับรางวัลถ้วยพระราชทานวัดทุ่งศรีเมืองค่ะ โอ้โหสวยงามมากดิฉันแบบตะลึงเลยค่ะ งดงาม มากนะคะสมกับรางวัลถ้วยพระราชทานจริงๆนะคะวัดทุ่งศรีเมืองเป็นประเภท
เป็นประเภท
แกะสลักขนาดใหญ่นะคะงดงามมากทีเดียวนะคะยิ่งต้องส่องแสงไฟยามค่ำคืนนี้แบบสวยงามมากนะคะ
แกะสลักขนาดใหญ่นะครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเป็นมนต์ขลังของเทียนพรรษา
จะเห็นว่าส่วนข้างหน้านี้เป็นพระยาครุฑนะครับซึ่งเป็นพาหนะของพระนารายณ์
ค่ะ
ซึ่งพระนารายณ์นี้ก็คงจะสื่อสารถึงพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นอำนาจและบารมีของพระมหากษัตริย์นะครับ
ในลำต้นนะคะก็จะเป็นพระพุทธพระพุทธเจ้าในปางต่างๆนะคะ และมาจากด้านหลัง นะคะ
ในส่วนท้ายท่านจะเห็นเป็นเทพพนมนะครับซึ่งสื่อถึงเมืองอุบลที่เป็นเมืองดอกบัวนะครับ นี่คือการสื่อสาร
งดงามมากนะคะ
ในต้นเทียนของ
วัด
วัดทุ่งศรีเมืองครับ
ใช่ค่ะต้น
รางวัลชนะเลิศนะ
ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะคะงดงามมากนะคะ
ขอบคุณช่างวิเชียรครับช่างวิเชียรธานีพร้อมด้วยทีมงาน ยี่สิบห้า ชีวิตนะครับ ที่ รังสรรค์ผลงานนี้ขึ้นในปีนี้นะครับ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวคุ้มวัดทุ่งศรีเมืองนะคะกับความยิ่งใหญ่ตรงนี้ค่ะ
ปรบมือส่งท้ายกับนักแสดงจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ
พร้อมทั้ง
พร้อมด้วยต้นเทียนสดสวยจริงๆครับ จากวัดทุ่งศรีเมืองครับ
ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะวันนี้เราจะได้ชมความงดงามนี้นะคะบางท่านเมื่อเช้านี้อาจจะได้ไม่ไม่ได้มีโอกาสมาชมแห่เทียนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ชมอย่างจุใจทีเดียวนะคะ
วิถีชีวิตของคนอีสานผูกพันกับหลักคำสอน และวิถีปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น วิถีของชายหนุ่มชาวอีสาน เมื่ออายุครบวาระก้าวข้ามสู่ร่มกาสาวพัก เพื่อตอบแทนคุณมารดาบิดา เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย และสืบทอดพระศาสนา